ข้างสายงานก่อสร้างครับวันนี้ ลองดูซิว่าจะมีตัวไหม ทดสอบกันก่อนเลยใกล้ๆ
มีตัว
ครับไซส์สวยซะด้วย โอเค เซต ให้พอแบบ ไม่ต้องตึงมากนะฮะ เป็นการ save เฟืองนั่นเอง ต้องหักหลบกิ่งไม้นะครับผม แต่ดีเหยื่อไม่ติดนะครับ ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ระแวงมากเลยปลา เอานะ ไล่งับ นะฮะ กัดใกล้ๆนี่เองครับผม ได้มาแล้วครับ กลืนเข้าคอเลยส่งแป๊บเดียวเองครับผม เหยื่อ3 กรัมตัวเดิมฮะ จาก ฟากที่เราเคยตกอยู่บ่อยๆ เราก็จะเปิดมุมมองใหม่ๆ ตีแม่งไปไกลๆเลย ฟากนี้ยังไม่มีใครเคยตีแน่นอน เชื่อ ท่อจะพากูกลิ้งไปไหมเนี่ย ถ้ากูยืนบนนี้ท่อคงพากูกลิ้งไปแน่นอน แดดร้อนจริง แต่ปลาชอบอยู่น้ำ
ตื้น
Wow.
เดาๆนะ เฮ้ยกัดแล้วด้วย วิ่งครับ ตึงครับ ตึงด้วย โอ้โห สวยใส
Wow.
แล้ว สูตรผมไม่พลาดปลาต้องอยู่ในน้ำตื้นและก็ร่ม นั่นเอง อยู่หรือเปล่าไม่รู้ อยู่ครับ โอ้โห หมายเดิมครับ ตัวที่สอง สองตัวนะฮะ เราล่อลวงกันนะ ล่อลวงหลอกลวงไปก่อน กัดแล้วครับล่อลวงสำเร็จนะฮะ กัดแล้วฮะ อยู่ครับ ล่อลวงสำเร็จครับ กระเตาะกระเตาะกระเตาะมานะ ดุกดิกหนอนยางครับผม